รีวิวไรว๊า รีวิวไรว๊า
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Fivesixone อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในรายการรีวิวไรว๊านะครับ ก็คือเป็นรายการที่รีวิวของนะครับ ก็วันนี้ครับเราจะมารีวิวตัวนี้นะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านะครับ ก็คือเจ้าปรินเตอร์นะครับ ชื่อของเขาก็คือ PeriPage a6 mini นะครับเป็นปรินเตอร์ขนาดเล็กนะครับ ที่ว่าเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับผมครับเราไปดูเจ้าตัวปรินเตอร์กันดีครับ ไปครับบอกไปดูเลย ครับก็หลังจากที่ดูดีไซน์ดูของที่ได้มาจาก ในการสั่งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเราก็จะมาดูตัวเจ้าปรินเตอร์เลยครับ นี่ครับตัวเจ้าปรินเตอร์นี่ครับเป็นperipage a6 mini นะครับเป็นไซส์มินิผมสั่งมาก็คือเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำทั้งหมดก็ประมาณหลักร้อยครับ800 กว่าบาทนะครับก็หลัก800 กว่าบาทนะครับแถมเคสใสด้วยนะครับแล้วก็ตัวสติกเกอร์นี้แถมมาทั้งหมด12 ม้วนนะครับอันนี้ผมใช้ไป 2 ม้วนแล้วก็จะมารีวิวหลังจากการใช้ไปทั้งหมดตั้งแต่ปีใหม่ก็ 3 เดือนนะครับตั้งแต่ 3 เดือนที่ผมใช้ตัวนี้ไปนะครับในการแพ็คสินค้าแพ็คของนะครับก็ส่วนตัวก็ถือว่าชอบมากครับเพราะว่าเป็นมันยังไงอ่ะมันช่วยลดเวลาของเราในการเขียนหน้าซองแทนนะครับเราก็มาใช้ตัวสติกเกอร์ตัวนี้แล้วทุกคนงงใช่ไหมครับว่ากระดาษนี้คือกระดาษอะไรกระดาษนี้ก็คือกระดาษที่เขาแถมมากับปรินเตอร์นะครับมันไม่ใช่เป็นสติกเกอร์นะครับมันเป็นแค่กระดาษเปล่าๆนะครับนี่ มันเป็นแค่กระดาษเปล่าๆนะครับส่วนเรามาดูตัวเจ้าปรินเตอร์นะครับมารีวิวกันเลยขออนุญาตดูในคอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากครับเพราะว่าของเขาดีครับตัวเจ้าปรินเตอร์นี้ครับผมจะบอกว่าเขารองรับทั้งแอป Flash แล้วก็ Kerry ครับแล้วก็ J&T นะครับรองรับนะครับแฟลชเนี่ยผมเคยใช้แล้วรองรับครับ เจ้าตัวนี้นะครับ มันมีความละเอียดเนี่ย203 dpi นะครับ ก็ถ้าถามว่าชัดไหมสำหรับตัวผม ก็ชัดนะครับมันชัดนะครับคือพอให้มันอ่านออกพอให้เจ้าของขนส่งเขาอ่านออกนะครับเขาจะได้คีย์ข้อมูลลงไปง่ายๆนะครับ ส่วนปรินเตอร์นี้มันไม่สามารถปริ้นสีได้นะครับมันปริ้นได้เฉพาะ ขาวดำนั่นเองนะครับ มันจะมีหลายฟังก์ชันมากนะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวในการกดแต่ละปุ่มแต่ละปุ่มในโทรศัพท์ให้ดูนะครับ ก็ถ้าถามว่าขนาดโอเคไหมขนาดเล็กพกพากระทัดรัดนะครับเชื่อมต่อโดยการใช้บลูทูธนะครับ แล้วก็นอกจากตัวปรินเตอร์แล้วนะครับเขาก็จะแถมสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับนี่สายชาร์จ มีสายชาร์จพร้อมนะครับก็คือ เมื่อแบตหมดเราก็ชาร์จได้เลยนะครับ แล้วก็อยากบอกว่าไอ้เจ้าตัวสติกเกอร์เนี่ยมันกันน้ำได้ด้วยนะครับ มันกันน้ำได้ด้วยนะครับ เราจะไปรีวิวแอปนะครับ มันจะมีแอปอยู่นะครับ ก็คือแอปมันจะเนี่ยสแกน QR code หลังกล่องของมันเลยนะครับ ก็จะมี QR code สแกนปุ๊บก็จะเข้าไปที่แอปนะครับ แล้วก็เราก็กดติดตั้งได้เลยนะครับผม เราไปดูฟังก์ชันในแอปกันดีกว่าครับ ไปดูกันเลย มาครับทุกคน ก็หลังจากที่เราไปดูรีวิวตัวเครื่องกันเสร็จแล้วนะครับ ก็ผมจะพามาดู เจ้าตัวแอปที่ใช้เชื่อมกับเครื่องปริ้นเตอร์ peripage นะครับ เจ้าตัวแอปเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับที่เป็นรูปปริ้นเตอร์นะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับตัวนี้ครับนี่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้นะครับ มันเป็นตัวที่ต้องใช้กับตัวเครื่องนะครับ ใช้แอปอื่นไม่ได้นะครับ แฟลชก็ใช้ได้นะครับแฟลชใช้ได้ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าแอปได้ให้เรากดเปิดเครื่องก่อนนะครับ เปิดเครื่องที่ตัวเครื่องก่อนให้เรากดค้างครับ เรากดค้างปุ๊บมันจะขึ้นปุ่มสีเขียวนะครับ หลังจากนั้นให้เราเปิดบลูทูธครับ ถ้าถามว่าเราเปิดบลูทูธปุ๊บมันจะเชื่อมกันเลยไหม ผมขอตอบเลยครับว่าไม่ครับ ถ้าเราเชื่อมบลูทูธกับเครื่องโดยตรงกับเจ้าตัวปริ้นเตอร์เนี่ย มันจะไม่เชื่อมให้เราเลยนะครับ มันจะมีชื่อก็จริงครับ แต่ว่ามันจะไม่เชื่อมให้เราครับ เดี๋ยวผมลองไปเชื่อมในตัวเครื่องให้ดูนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้น peripage FF20 นะครับ พอเรากดเชื่อมปุ๊บ มันจะขึ้นว่าการจับคู่ไม่สำเร็จนะครับ ในกรณีนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ ผมตอนแรกก็ตกใจนะครับ ว่าทำไมมันเชื่อมไม่ได้นึกว่ามันพังครับ แต่ที่ไหนได้ครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้ามาที่การตั้งค่าเลยนะครับ การเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ย ให้เราเข้าไปที่แอปโดยตรงเลยนะครับ นี่ครับ มันขึ้นว่าเชื่อมต่อสำเร็จ นี่ครับ คือมันจะเชื่อมต่อก็ต่อเมื่อเรากดเข้าแอปนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้ว นี่ครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ เครื่องพิมพ์ขนาดเล็ก นี่ครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ เราก็มาดูฟังก์ชันต่างๆในตัวแอปกันเลยนะครับ เราจะมาดูด้านล่างก่อนครับ ด้านล่างก็จะมีคำว่าบ้าน วัสดุ วัสดุนี่ก็คือเหมือนจะเป็นเหมือนประมาณว่า รูปแบบ รูปแบบอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ มันจะได้เห็นรูปแบบของคนอื่นนะครับ นี่ครับ รูปแบบ รูปแบบนี้เราก็กดปุ๊บเลือกกดปริ้นได้เลยนะครับ ก็คือกดปริ้นได้เลย อันที่3คือร่าง ร่างนี่ก็คือเหมือนเราพิมพ์ไปปุ๊บแล้วเราร่าง ตัวเราร่างประโยคนี้เอาไว้นะครับ เพื่อจะกดใช้ครั้งต่อไปเราไม่ต้องไปพิมพ์ใหม่ครับ แล้วก็กดพิมพ์ได้เลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับแค่นี้ แล้วก็ฉันครับ ก็ฉันมีคำว่าเข้าระบบข่าววิดีโอผลตอบรับอะไรนะครับ มีหมด แต่จุดประสงค์ของเราก็คือคำว่าบ้านนะครับ ก็คือมันมีฟังก์ชันนี่ครับ ทั้งหมด 10 ฟังก์ชันกันเลยนะครับ เราไปดูกันที่อันแรกกันเลยครับ หมายเหตุหรือรูปภาพ หมายเหตุหรือรูปภาพก็คืออันธรรมดานะครับ ที่เราจะพิมพ์อะไรลงไปก็ได้นะครับ แต่ผมลองพิมพ์แล้วผมลองปริ้นให้ดูนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ แล้วก็ นี่ครับ เพจ แล้วก็ IG นะครับเราจะพิมพ์ประมาณนี้นะ พอเราพิมพ์เสร็จนะครับ นี่ครับมันจะมีปรับตัวอักษรได้ด้วยนี่ปรับตัวอักษรกดตรงนี้นะครับเพิ่ม นี่ครับมันใหญ่มากครับเพิ่มแบบใหญ่ ต่ำสุดก็10นะสูงสุดก็100ผมใช้ส่วนมากก็ประมาณ17นะ นี่ แล้วก็หลังจากนั้นก็มี ฟอนต์นี่ฟอนต์ ปึ๊บฟอนต์นี้ มีครับสวยๆนี่ครับฟอนต์ก็มีประมาณนี้นะครับผมจะเลือกใช้ฟอนต์นี้นะครับเพราะว่ามันสวยฟอนต์นี้นะครับ หลังจากนั้นพอเรานั้นเสร็จนะครับให้เรากดที่เป็นรูปปริ้นด้านขวานะครับ ปึ๊บ หลังจากเรากดมาปุ๊บมันจะมีให้เลือกความคมชัดนะครับนี่ผมแนะนำว่าถ้าเป็นตัวอักษรหรือเป็นประโยคนะครับให้แนะนำเอาตรงกลางครับแล้วก็ตรงนี้พิมพ์เขาจะถามว่าจะพิมพ์ข้อความหรือจะพิมพ์รูปภาพให้แนะนำพิมพ์ที่ข้อความนะครับนี่พอเรากดพิมพ์ที่ ข้อความเสร็จแล้วนะครับให้เรากดปริ้นได้เลยครับปึ๊บนี่ครับ แค่นี้เองครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู สิ่งที่เราได้มาครับตอนที่เรากดปริ้นเราจะได้หน้าตาเป็นยังไงครับเราไปดูกันเลย นี่ครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาที่เราปริ้นเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับก็สามารถลอกออกได้เลยนะครับ ขออนุญาตลอกให้ดูนะครับ นี่ครับ เราลอกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาไปแปะได้เลยฮะปึ๊บ นี่ครับติดทนนานครับแค่นี้ครับเรียบร้อยเลยครับครับทุกคนก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้วครับ ก็ก่อนที่เราจะ จบคลิปกันไปนะครับผมขออนุญาตเปิดตัวปรินเตอร์ให้ดูนะครับนี่ครับพอเรากดเปิดมันจะเป็นสีเขียวนะ การปิดก็คือกดค้างครับ ปึ๊บ ผมรู้ว่าทุกคนอาจจะงงกับการเปิดเจ้าตัวปรินเตอร์นะครับว่าเปิดยังไง ผมอยากจะบอกว่าการเปิดไม่ใช่เราดึงเลยนะครับ มันจะมีเขาเรียกไงฟันปลานะให้เรากด2นิ้วนะครับตั้งตรงนี้แล้วก็กดลงล่างพร้อมกันปึ๊บ ก็เปิดได้เลยครับนี่ครับมันก็จะมีเจ้า สติกเกอร์นะครับนี่ครับนี่ก็คือด้านในนะครับด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็สติกเกอร์นะ การใส่สติกเกอร์เนี่ย แนะนำให้ใส่เอาด้านขาวเนี่ยหันเข้าหาตัวนี้นะครับ ให้เอาด้านขาวเนี่ย หันเข้าตัวนี้นะครับเพราะว่า หันเข้าตัวนี้นะหันเข้าตัวนี้นะเอาด้านขาวหันเข้าตัวนี้นี่ครับเดี๋ยวใส่ให้ดูนี่ ตั้งประมาณนี้ปุ๊บ นี่ด้านขาว แล้วก็ปิดเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบเหมือนจะพิมพ์ลงมานะครับให้ เอาด้านขาวตั้งไว้ ปุ๊บ การปิดไม่ใช่ว่าเราปิดแบบนี้ก็คือเสร็จเลยนะครับ การปิดเนี่ย การปิดเนี่ยพอเราปิดปุ๊บ กดมาด้านหลังพร้อมกันปุ๊บแล้วก็เลื่อนขึ้นด้านบน เนี่ยเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู เนี่ย ปุ๊บ ปุ๊บนี่ครับเลื่อนขึ้นด้านบนนี่ครับ มันอยู่อย่างนี้นะกดบีบขึ้นมาเอา2นิ้ว ดันขึ้นปุ๊บ แค่นี้เรียบร้อยก็ลงล็อกแล้วนะครับ ส่วนเจ้าตัวเคสนี่เขาก็ให้มาด้วยนะเจ้าตัวเคสก็นี่ฮะ ใส่เพื่อไม่เป็นรอยนะครับ นี่ครับแค่นี้ครับเจ้าตัวเคสแค่นี้เลย ก็คลิปนี้ก็เป็นการรีวิวไรวะ EP 3 นะครับก็เป็นการรีวิวปรินเตอร์ขนาดพกพานะครับก็คลิปนี้ผมเชื่อเลยว่าทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ย มึงรีวิวอะไรวะไม่รู้แล้วมึงมารีวิวพูดติดติดขัดขัดเนี่ยผมต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผม ไม่ค่อยชำนาญทางด้านนี้นะครับก็ผมออกมาทำคลิปแบบนี้ก็คือ ทำเท่าที่ผมมีความสามารถเท่าที่ผมรู้นะครับเท่าที่ผมใช้ ผมอาจจะไม่ได้รู้มากอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าคลิปนี้ทำให้ใครไม่พอใจหรือไม่ถูกใจก็ขอกราบขออภัยอีกครั้งนะครับ ก็คลิปรีวิวไรวะ EP หน้าจะเป็น อะไรมาจะเป็นอะไรนะครับก็รอติดตามหน้า เพจได้เลยนะครับแล้วก็หน้า YouTube ด้วยนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Fivesixone ด้วยนะครับก็คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
รีวิวไรวะ รีวิวไรวะ